Techtoro Podcast The Knowledge Playground มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนและคริปโตไปด้วยกัน เพราะมากกว่าสินทรัพย์คือความรู้ Knowledge is more than an asset สวัสดีค่ะ ดิฉันลูกแพร และคุณกำลังฟัง Techtoro Highlight Podcast สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 29 กันยายน 2565 กลับมาพบกับ Techtoro Highlight Podcast EP 18 ค่ะ ใน EP นี้แพรได้เลือกหัวข้อที่เข้ากับตอนนี้มาเลย นั่นก็คือมนุษย์เงินเดือนก็รวยได้ สิ้นเดือนแบบนี้มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆก็จะได้รับเงินเดือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนจะนำเงินไปใช้ต้องฟังคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ เพื่อจะได้นำเคล็ดลับที่แพรนำมาฝากกันในวันนี้มาทำให้เงินที่มีอยู่งอกเงยได้จริงๆแล้วสิ่งที่จะทำให้เราทุกคนรวยได้ไม่ใช่แค่มนุษย์เงินเดือนนะคะ เพียงแค่คุณมีพื้นฐานในการใช้เงิน 4 อย่างนี้ รับรองว่ายังไงก็ไม่ลำบาก นั่นก็คือออมเงินได้ใช้เงินเป็น หาเงินเก่ง และต่อเงินให้งอกเงย แค่นี้เลยค่ะมาดูอันดับแรกก่อนเลยค่ะ การออมเงิน หลายคนที่ทำงานประจำมีเงินเดือนเข้าคงที่ทุกเดือน แต่ไม่ค่อยมีเงินเก็บเลย ลองสังเกตพฤติกรรมการใช้เงินของคุณดูค่ะว่าเป็นประเภทใช้ก่อนออมหรือเปล่า ถ้าใช่ต้องรีบแก้ด่วนเลย เพราะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปยังไงก็ไม่มีทางเก็บเงินก้อนได้แน่ๆ ดังนั้นสิ่งที่ต้องรีบแก้ก็คือ เมื่อได้เงินเดือนมาให้แบ่งเก็บออมก่อนเลยค่ะ เอาเท่าที่ตัวเองไหว จัดสรรดูว่าแต่ละเดือนเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เป็น fixed cost หรือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทุกเดือน เช่น ค่าเช่าบ้าน ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมัน สมมุติว่าคุณได้เงินเดือน 30,000 มี fixed cost ประมาณ 15,000 เพราะฉะนั้นอีก 15,000 บาทที่เหลือแน่ๆ ก็ให้คำนวณเพื่อแบ่งเก็บเลยค่ะ พอเงินเดือนเข้าให้หักส่วนที่ต้องออมออกไปเลย อาจจะโยกเก็บอีกบัญชีหนึ่งสำหรับออมเงินก็ได้ กี่พันก็ว่ากันไปค่ะ เอาเท่าที่เราไหว ยังพอกินพอใช้สำหรับปัจจัย 4 แต่อย่างน้อยๆควรเหลือเก็บออมสัก 20% ของเงินที่เหลือหลังจากหัก fixed cost ไปแล้วค่ะ เพื่อความอุ่นใจ แล้วก็เก็บรวบรวมให้ได้สัก 6 เท่าของเงินเดือนไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ และที่สำคัญเลยทุกคนควรแบ่งเงินมาทำประกันชีวิตและสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะถ้าหากวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยไม่สามารถทำงานหาเงินได้ อย่างน้อยก็มีประกันที่ทำไว้ช่วยดูแลค่าใช้จ่าย และก็จะได้นอนรักษาตัวกันได้อย่างสบายใจในโรงพยาบาลเอกชนดีๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะถัดมาคือหลักการใช้เงินให้เป็น หาเงินให้เก่ง และต่อเงินให้งอกเงยค่ะ หลังจากที่เราจัดสรรปันส่วนเงินเดือนที่ได้มาหักจ่าย fixed cost ที่มีและแบ่งเก็บออมแล้ว ก็อาจจะมีบางเดือนที่เราประหยัดหน่อย ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ไม่ฟุ้งเฟ้อไปตามสังคมนิยม ก็จะทำให้พอมีเงินเหลือบ้าง ให้นำเงินเหล่านี้หรือเงินออมที่นอกเหนือจากเงินสำรองฉุกเฉินของเราไปลงทุนต่อยอดให้มันงอกเงยเพิ่มเป็นรายได้อีกทางค่ะ เพราะมนุษย์เงินเดือนได้เปรียบเรื่องความมั่นคงของรายได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีรายได้เยอะแบบเจ้าของธุรกิจ แต่ก็ไม่ต้องมาแบกรับความเสี่ยงในการขาดทุนต่างๆค่ะยิ่งถ้ามนุษย์เงินเดือนที่มีความสามารถในการสร้างรายได้หลายทาง และมีวินัยทางการเงินด้วยแล้ว ก็จะยิ่งมีความมั่นคงทางการเงินมากๆเลยค่ะ แต่ขอทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ จากข้อเมื่อสักครู่นี้ว่า ถ้าใครมีเงินเหลือให้นำไปลงทุนเพิ่ม ยกเว้นแต่ว่าถ้าคุณยังมีหนี้อยู่ แนะนำว่าให้รีบนำไปโปะหนี้ให้หมดก่อนค่ะ เพื่อประหยัดดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้กับธนาคารหรือถ้าใครมั่นใจว่าสิ่งที่คุณจะไปลงทุนนั้นให้อัตราผลตอบแทนสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยธนาคารได้ ก็อาจจะแบ่งมาลงทุนด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ ลองศึกษาหาข้อมูลและวางแผนรับความเสี่ยงกันให้ดีด้วยนะคะ เพียงแค่คุณทำได้ตามนี้ยังไงก็มีเงินเก็บและหมดหนี้ แก่ตัวไปก็ไม่ต้องกลัวลำบาก และไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Techtoro Highlight Podcast ประจำสัปดาห์นี้ แล้วพบกันทุกวันพฤหัส 7 โมงเช้าฝากติดตาม Techtoro Podcast ได้ที่ Spotify และ YouTube Techtoro เพื่ออัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนและคริปโตค่ะ